สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นภาคบ่ายแบบนี้นะครับก่อนที่จะมีการเปิดตลาดกับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับเดี๋ยวมาดูภาพรวมของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมกันก่อนที่จะเข้าการเปิดตลาดในช่วงบ่ายนี้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเองบรรยากาศเป็นยังไงบ้างพาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนครับเซ็ตในช่วงเช้ายังคงปรับตัวอยู่ในแดนลบตั้งแต่เช้ามาหลังมีการเปิดตลาดนะครับปัจจัยหลายคนอาจจะต้องรอดูสถานการณ์หลังจากนี้โดยเฉพาะปัญหาทางการเมืองที่อาจจะยังไม่คลี่คลายนะครับรวมไปถึงปัจจัยอื่นๆที่อาจจะยังไม่เข้ามาแต่ว่าตอนนี้เซ็ตยังคงปรับลดลงมาอยู่ในแดนลบครับล่าสุดลงมา 1.23 จุดครับยืนอยู่ที่ 1,410 จุดพอดีเป๊ะเลยนะครับแต่5อันดับหลักทรัพย์ครับวันนี้ยังมีการปรับตัวสูงขึ้นซื้อ5อันดับหลักทรัพย์สูงสุดนะครับวันนี้ธนาคารกรุงเทพยังคงมาเป็นอันดับ1ครับ BBL ปรับบวกเพิ่มขึ้น50 สตางค์ล่าสุดยืน189 บาท 50 สตางค์ครับตามมาด้วย Advance นะครับปรับบวก1บาทยืน244 บาทครับส่วน KBank นะครับตามมาเป็นอันดับ3ปรับบวกเพิ่มขึ้นวันนี้1บาทครับยืน190 บาท 50 สตางค์ครับ BGH ปรับบวก 20 สตางค์ยืน 14 บาท 10 สตางค์และปตท.ครับยังคงปรับลดลงต่อเนื่องล่าสุดลงมา2บาทแล้วนะครับยืนอยู่ที่304 บาทครับไปดูตลาดฟิวเจอร์กันบ้างนะครับสำหรับฟิวเจอร์ว่าตอนนี้ภาพรวมของฟิวเจอร์เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับในช่วงเช้าที่เราเห็นตลาดหุ้นของทางสหรัฐเองในค่ำคืนที่ผ่านมามีการสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้แต่ดูเหมือนว่าวินาทีนี้ฟิวเจอร์จะมีการปรับบวกทั้ง2ตลาดเลยนะครับอย่างล่าสุดดาวโจนส์ฟิวเจอร์ปรับบวกมา 26 จุดครับ NASDAQ บวก 8 S&P 500 บวก 3 จุดครับส่วนทางฝั่งของยุโรปเองฟิวเจอร์ยังคงปรับบวกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องฟุตซี่ลอนดอน100 บวก 20 จุดครับ CAC 40 ปรับบวก 11 จุดและ DAX เยอรมนีปรับบวก 76 จุดครับไปดูตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับสำหรับตลาดหุ้นเอเชียที่ตอนนี้กำลังเก็งกำไรในเรื่องของผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่1นะครับหลายตลาดอาจจะมีการปรับบวกขึ้นบ้างแต่ว่าก็มีบางตลาดที่มีการปรับลดเช่นเดียวกันเหมือนที่ตลาดในบ้านเรานะครับ Straits Times ปรับลดลงมา 14 จุดครับฮั่งเซ็งบวก 75 ไต้หวันบวก 62 จุดครับจาการ์ตาปรับลดลง 8 จุดตลาดหุ้นของมาเลเซียปรับบวกเพิ่มขึ้น 1.21 จุดและตลาดหุ้นโซลปรับลดลงมาทั้งหมดกว่า 4 จุดครับนี่เป็นภาพรวมของการในเรื่องของตลาดหุ้นในทั่วโลกนะครับรวมไปถึงตลาดหุ้นเอเชียที่เราเห็นสัญญาณการปรับบวกแบบนี้แต่ว่าการปรับลดลงในช่วงครึ่งเช้าแบบนี้นะครับตลาดหุ้นไทยจะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยพร้อมกันในรายการกับเรานะครับท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทหลักทรัพย์โกเบกคุณธวัชชัย อัศวพรชัยครับสวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ภาพรวมเห็นเมื่อเช้านี้มีการปรับย่อลงมาอีกแล้ว
อือฮึ ฮะ
ยืน 1,410 พอดีเป๊ะ
ครับ
บ่ายนี้เอายังไงดีครับคุณธวัชชัยฮะดูเหมือนช่วงนี้มีขึ้นขึ้นลงลงนักลงทุนหลายคนเริ่มกังวลแล้วฮะ
อืม ครับ อืมแต่ปิดภาคบ่ายเนี่ยถือปิดภาคเช้านี่ถือว่ายังโอเคอยู่นะเพราะว่ายัง
ครับ
อย่างจุดสูงสุดของ
ครับ
คือตลาดเองเนี่ยทำจุดสูงสุดอยู่ที่
ครับ
1,411.77 แต่ปิดอยู่ที่ 1,410 จุดถ้วนพอดี ซึ่งก็ถือว่าปิดใกล้เคียงกับจุดสูงของวัน แต่ในลักษณะของแท่งเทียนที่ปิดเนี่ยเป็นโดจิ
ครับ
นะครับนั่นก็บ่งบอกว่า แรงซื้อกับแรงขายเริ่มมาต่อสู้กันนะครับก็นั่นก็ในช่วงที่ปรับตัวลดลงมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยลงมาจนถึง
ครับ
1,405 จุดเนี่ยเริ่มมีแรงซื้อกลับคืนขึ้นมานะครับก็เป็นลักษณะของการซื้อคืนระยะสั้นๆหรือเป็นลักษณะของการเก็งกำไรซะมากกว่า
ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นภาพที่เห็น เพราะฉะนั้นเองในช่วงภาคบ่ายเองเนี่ย ผมว่าแนวโน้มตลาดเองจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหมือนกับในช่วงภาคเช้ามากนัก
ครับ
นะครับก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆอย่างที่คุณบัณฑิตได้เกริ่นไว้ในช่วงแรกก็คือเรารอในเรื่องของปัจจัยการเมืองที่ชัดเจนนะครับในช่วงของ
ครับ
วันที่ 30 เองเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์อยู่
ครับ
2 เหตุการณ์ใหญ่ๆ ก็คือทางด้านแบงก์ชาติเราก็จะรายงานภาวะเศรษฐกิจประจำเดือนออกมา แล้วก็ทางด้าน FOMC เขาก็ประชุมสิ้นสุดวันที่ 30 พอดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
2 เหตุการณ์ที่ทำให้นักลงทุนเองอาจจะ เหมือนกับว่า ซื้อขายไม่มากนัก แล้วก็ซื้อขายขายอยู่ในกรอบแคบๆเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์ เกี่ยวกับปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ส่วนปัจจัยการเมืองยังไม่มีอะไรที่คืบหน้ามากนักนะครับอย่างในช่วงนี้ก็ติดตามดูกคปสหน่อยหนึ่งแล้วว่าเขาจะชุมนุมใหญ่นะครับอย่างไรกันบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็
ครับ
ชุมนุมย่อยอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าสองกลุ่มนี้จะมาเจอกันไหมผมว่าโอกาสน้อยนะเพราะฉะนั้น
ถ้าไม่มีการเผชิญหน้ากันก็จะไม่มีในเรื่องของความรุนแรงของทางการเมือง
ใช่ไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยทุกคนรู้หมด นะครับรู้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเองก็ขึ้นอยู่กับว่า ตลาดปรับตัวลงมาระดับราคาปรับตัวให้เขามีลักษณะที่
ครับ
สนใจที่จะเก็งกำไรไหมเขาก็จะเข้ามากัน นักลงทุนจะเข้ามาเก็งกำไร
ครับ แสดงว่าในช่วงที่ผ่านมานี่ถือว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากแล้วใช่ไหมตลอดที่ผ่านมาช่วงนี้ดูเหมือนเป็นการย่อเพื่อปรับฐานก่อนไหมครับหรือว่าเป็นการย่อรอจังหวะก่อน
ครับ ปรับฐานสั้นๆ ปรับฐานสั้นๆซะมากกว่า แล้วก็ตลาดเองถ้ามองในภาพ medium term ผมยังให้อะไรไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในเชิงลบมาก
ครับ
เพียงแต่ว่า short term เองถ้าปรับลงมาก็อย่างที่มองก็คือ 1,400 จุด
ครับ
อันนี้จะเป็น support ที่ อาจจะหลุดลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็อยู่ที่ 1395 แค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง area แถวๆ 1,400 จุดถึง 1,395 จุด เป็นจุดที่น่าเล่นรอบนะ ก็คือซื้อแล้วก็
ครับ
rebound กลับขึ้นไป ก็ถ้า rebound กลับขึ้นไปรอบนี้ก็คิดว่าน่าจะไป test high 1428 ได้อีกทีหนึ่งก็คือแนวต้านเป้าหมายของเราเนี่ยยังคง
1428 ครับ
1428 ครั้งที่แล้ว test 1426 แล้วไม่ผ่านปรับลงมาพอปรับลงมาในครั้งนี้เองเนี่ยผมคิดว่าอาจจะใกล้เคียงหรือว่าถึงแนวต้านแนวรับเป้าหมายของเรา
ครับ
แล้วก็น่าจะมี rebound กลับขึ้นไป พอ rebound กลับขึ้นไปครั้งนี้เนี่ยน่า จะมีโอกาสสร้าง high ใหม่อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นภาพอย่างนั้นไปทั้งนี้ทั้งนั้นเองติดตามดูในเรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ที่ทยอยประกาศออกมา ซึ่งเท่าที่ดูที่ประกาศออกมานี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้นะยังคงมอง
ครับ
อย่างกลุ่มธนาคารเองเนี่ยถือว่า
ก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศออกมาก็
ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้รอบหลังนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ
ครับ ครับฉะนั้นถ้ามองกลุ่มอื่นนะฮะที่ตอนนี้ก็เหมือนมีการเก็งกำไรกับการประกาศผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งด้วยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับกลุ่มอื่นมีการคาดการณ์ค่อนข้างจะผิดเพี้ยนไหมฮะหลังจากที่จะมีการเตรียมประกาศเร็วๆนี้
ครับ ยังไม่ค่อย ผิดจากที่ตลาดคาดการณ์กันไว้อย่างล่าสุดนี้ปตท.สผ.ออกมาก็ถือว่า
ครับ
ยังอยู่ในประมาณการของเรานะครับคือใกล้เคียงกับประมาณการของเราเพราะฉะนั้นเองโอกาสที่จะปรับ
ครับ
fair value ลงเนี่ยค่อนข้างจะน้อยละแทบจะไม่มีอย่างกรณีของ KBank ประกาศออกมาแล้วเนี่ย ดีกว่าที่เราคาดการณ์กันไว้คิดเป็น 27% ของประมาณการทั้งปีเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าครึ่งปีหลังหรือว่า
ครับ
quarter 2ประกาศออกมาแล้วดีขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะปรับเพิ่มขึ้นมา อย่างนี้ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะปรับให้ทรงตัวเหมือนเดิม
ครับ
นะครับเฉพาะ fair value เนี่ยมีสูงกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเองในระยะ medium term เองช่วงนี้เองเนี่ยยังมี upside อยู่ที่สูง นะครับเราก็เลยยังให้ภาพของ medium term เป็นลักษณะถ้าลงแรงๆเราซื้อแต่ในช่วงนี้เองเท่าที่ดูมาเนี่ย
ครับ
SET Index rebound จากการ break up 1,250 จุด
ครับ
นะครับเป็น buy signal มา confirm กันอีกทีที่ 1,285 จุดตรงนี้เองเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างจะเยอะละเราก็จะแนะนำถือซะมากกว่า
ครับ
แต่ถ้าลงแรงๆน่าสนใจแต่ถ้ายังไม่ลงแรงเราถือครองหุ้นไปดีกว่านะครับ
ครับ short term สำหรับคนไม่มีหุ้นอย่างนี้รอดูก่อนไหมฮะหรือว่าคนที่มีอยู่ทำไงดีครับ
แยกเป็น2กรณีนะคำถามก็คือ1คือไม่มีหุ้น
ครับ
เนี่ย ผมคิดว่ายังพอมีโอกาสที่จะรับซื้อได้อยู่นะก็คือเล่นรอบแหละพูดง่ายๆว่าเล่นรอบก็คือซื้อที่ประมาณเข้าใกล้
ครับ ครับ
1,400 แล้วก็ area บริเวณ 1395 ถึง
ครับ
1,400 เนี่ยอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับหรือถ้าเรานับ timing ของการปรับตัวลงมาของ SET Index แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า SET Index น่าจะมีโอกาสปรับสิ้นสุดนะสิ้นสุดการปรับก็คือวันนี้
ครับ
หรือว่าวันพรุ่งนี้อีก1วันนะครับอาจจะ ครึ่งวันแค่นั้นเองแล้วก็จะ
ครับ
rebound กลับขึ้นละ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยสมมุติว่าวันนี้ปิดยืน 1,408 จุดได้ดีเองเนี่ยอาจจะซื้อเข้ามานิดหนึ่งเป็นการทดลองซื้อนะเป็นการทดลองซื้อเข้ามานี่
ครับ ครับ ใช้คำว่าทดลองซื้อนะฮะ
ใช้คำว่าทดลองซื้อก็ได้นะคือยังไม่ถึงแนวรับเป้าหมายไง
ครับ
นะครับเราก็ทดลองซื้อเข้ามาในจุดที่สูงสักนิดหนึ่ง แล้วก็อันนี้คือคนที่ยังไม่มีนะครับนักลงทุนที่ยังไม่มีหุ้นส่วนนักลงทุนที่
ยังไม่มีนะครับ
มีหุ้นอยู่แล้วอาจจะอยู่ area แถวไหนก็ได้ก็แล้วแต่สำหรับ SET Index หรือว่าระดับราคาแถวๆไหนเองเนี่ย short term เองจริงๆผมคิดว่าการปรับตัวลงแรงๆในรอบระยะสั้นๆเนี่ยผมคิดว่ายังไม่มีนะ
ครับ
ยังไม่มีปัจจัยมากถึงขนาดนั้นนะครับยังไม่มีปัจจัยอะไรที่แรงๆกระแทกลงมาเพราะฉะนั้นก็อาจจะทนถือของสูงสักนิดหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่จะ
ครับ
ใกล้เคียงต้นทุน ที่ติดไว้หรืออาจจะมีกำไรสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับคิดว่าจะเป็นภาพอย่างนั้นไป อันนี้ก็จุดหนึ่ง แล้วก็ หรือจะซื้อเพิ่มก็ได้ในกรณีถ้าลงมาจนถึง
ครับ
1,400 กับ 1395 แถวนั้น
ครับ
นะครับ
ก็สามารถซื้อทยอยเก็บในช่วงนั้นเพื่อจะเล่นรอบเอา
ใช่ครับ
ก็จะดีกว่า
ดีกว่าอันนี้คือ
นะครับ
short term นะ
สำหรับ short term นะฮะส่วนภาพ medium term อย่างที่คุณธวัชชัยบอกไปยังไม่เปลี่ยนตอนนี้
ยังไม่เปลี่ยนฮะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนก็คือว่าคือเรามองในแง่ของเทคนิค
ครับ
การ sideway up ยังคงอยู่ในกรอบของ sideway up นั้นเราก็ปล่อยเขาอยู่ใน
ครับ
sideway up นั้นต่อไปในกราฟ weekly chart ถึงแม้ว่า จะเป็นสายสัญญาณลบนิดนึง แต่ก็ยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย
ครับ
5 สัปดาห์กับ 10 สัปดาห์ได้อย่างค่อนข้างจะมั่นคง
ครับ
นะครับปริมาณการซื้อขายสังเกตดู นะครับเทียบ ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา รวมสัปดาห์นี้เองเนี่ยปริมาณการซื้อขายเริ่มอยู่ในระดับเลข 3นำหน้าเยอะกว่านะ
ครับ
แล้วก็ย้อนหลังกลับไปอีกสัก3สัปดาห์ 4 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นเลข2ปลายๆซะส่วนใหญ่
ครับ
นั่นหมายความว่า จำนวน แบ่งออกเป็น 2 กรณีก็คือจำนวนนักลงทุนที่เข้ามาเยอะขึ้น
ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการเกิด velocity หรือว่าการหมุนของหุ้นมากขึ้นนะครับทั้ง 2 ประเด็นนี้ถือว่าดีขึ้น
ครับ
นะครับ
ก็จะถือว่าดีกว่านะฮะเอาละครับช่วงนี้เปิดสายให้นักลงทุนโทรเข้ามาสอบถามหุ้นกันได้นะครับอยู่ในสายกับเรามีคุณจารุณีครับสวัสดีครับคุณจารุณีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสอบถามหุ้นตัวไหนดีครับ
ครับ
อ๋อจะถามเรื่องหุ้นอินแท็กจ้ะจะตอนนี้ซื้อไว้ก่อนหน้านี้ซื้อไว้72ว่าตอนนี้ว่าจะขายแล้วจะรอซื้อใหม่จะลงไหมจ๊ะ
Intag เหรอครับหรือ InTouch ครับ
InTouch
อ๋ออินทัช
InTouch นะครับ
พูดผิดขอโทษอินทัช
ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวฟังทางโทรทัศน์นะครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับเอาละครับหุ้น InTouch ครับซื้อไว้ 72 ยังไงดีฮะ
ต้นทุนอยู่ที่ 72 บาทก็คือ ถ้า InTouch เองเนี่ย โอกาสในการปรับตัวนะครับสำหรับตัว InTouch เองอาจจะปรับลงมาได้อีกนะคือวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะปรับลงมา
ครับ
อย่างมองคร่าวๆนะครับ
ครับ
จะมี support ที่เป็น gap ของเขาเนี่ยคือน่าจะลงมาปิด gap แล้วล่ะนะครับที่บริเวณ 76 บาท
ครับ
กับ 76 บาท 25 สตางค์เนี่ยแถวๆนี้เป็นการปิด gap ไปแล้ว ถ้ามีโอกาสซื้อเพิ่มนะครับ 76 บาท 25 สตางค์ถึง 76 บาท ซื้อเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีลักษณะโอกาสในการ rebound กลับขึ้นไปนะครับสำหรับกรณีนี้ก็คือน่าจะถือลุ้นเด้งดีกว่านะครับกรณีนี้ถ้าเราไม่ได้ซื้อเพิ่มนะ
อืม ครับ
เราก็ถือลุ้นเด้งกลับขึ้นไปครับ
ก็ยังถือว่ายังถือได้อยู่นะฮะเพราะว่าราคา
ถือได้ครับถือได้ครับ
ค่อนข้างต่ำกว่าราคาณปัจจุบันนะฮะ
ครับเพียงแต่ว่าเขาเสียรอบอาจจะท่านนักลงทุนท่านนี้อาจจะเสียรอบไปที่กรณี 79 บาท 50 สตางค์
ครับ
แล้วก็ปิดต่ำลงมาอยู่ที่ 78 บาทน่าจะอยู่ที่ 78 บาท 50 สตางค์แล้วเขาไม่ได้ขายแค่นั้นเองฮะ
ครับก็เล่นรอบได้ก่อนนะครับเอาละครับไปดูอีกหนึ่งตัวมีสายไหมครับ
ครับ
คุณจารุวรรณนะครับสวัสดีครับคุณจารุวรรณครับ คุณจารุวรรณเชิญครับ สวัสดีครับคุณจารุวรรณครับ
อือฮึ
เดี๋ยวให้ทางทีมงานเช็คสายกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
มาดูภาพรวมกันต่อครับสำหรับตอนนี้เองที่เราเห็นกรณีแบบนี้มีตัวไหนยังคงน่าสนใจไหมครับในช่วงจังหวะนี้ฮะ
คือจริงๆแล้วเราทางฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กของเราค่อนข้างจะชอบ
ครับ
ตัวกลุ่มของธนาคารนะครับคือกลุ่มของธนาคารเองเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะมี
ครับ
ถ้าเรามองในแง่ของอัตราการเติบโตของตัวรายได้ก็ดีหรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการต้นทุนของเขาเองเนี่ยกลุ่มธนาคารเองเนี่ยยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะโดดเด่น
ครับ ครับ
แล้วก็ในแง่ของการตั้งสำรองต่างๆหรือว่าความมั่นคงฐานะทางการเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆขึ้นกว่าอดีตเยอะเลยนะครับอันนี้นี่ก็จะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราค่อนข้างจะสนใจในกลุ่มของพลังงานนะครับวันนี้เราแนะนำหุ้นจะเป็นตัวของ
ครับ ครับ
KBank นะครับอย่างกรณีของ KBank เองเนี่ยเรามองภาพของ ปัจจัยพื้นฐานของเขาเองเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ
ครับ
ราคาเดี๋ยวสักครู่ นะครับ
กลุ่มแบงค์
กลุ่ม KBank นะ
ครับ
KBank
KBank
นะฮะก็ ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างจะดีขึ้นนะในช่วงหลังๆมาเนี่ย
ครับ
Fair Value อยู่ที่216 บาทนะครับก็ค่อนข้างจะ
216ครับ
ครับผมนะฮะ KBank หุ้นแนะนำพิเศษนะครับแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ในช่วง quarter หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยประกาศผลประกอบการออกมา 11,939 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 18% year on year นะครับแล้วก็คิดเป็น 27% ของประมาณการทั้งปีของเรา
ครับ
นะครับที่ระดับ 44,000 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวเลข 44,000 เนี่ยยังเติบโตกว่าปี 2556 อยู่ 6% นะครับก็ค่อนข้างจะดีเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในช่วงของครึ่งปีแรกนั่นก็หมายความว่าเรารอ
ครับ
quarter 2อีกสัก quarter หนึ่งนะครับถ้ายังคงสูงกว่าประมาณการของเราอีกนะครับเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะปรับดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเราก็ตุนในเรื่องของผลประกอบการมาแล้วสักส่วนหนึ่งแล้วสำหรับ
ครับ ครับ
quarter หนึ่งนะครับ fair value อยู่ 216 upside ค่อนข้างจะสูงนะยังสามารถที่จะ
ครับ
ถือเล่นรอบได้อยู่นะครับสำหรับ KBank เองเนี่ยวันนี้ปรับตัวลงมาคืออย่างนี้นะ
ครับ
เขาปรับมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับอยู่ที่ทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ 186.50แล้วก็ 187 187 บาท
ครับ
50 สตางค์3แท่งเทียนเหล่านี้เองเนี่ยที่ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้ lower up ยกสูงขึ้นมาแต่แนวต้านก็เช่นเดียวกันนะแนวต้านเขาก็ทำ high ไว้อยู่ที่
ครับ
191 บาทเพราะฉะนั้นสามารถปิดยืน1สูงกว่า 191 ขึ้นไปถือว่าเป็น buy signal short term จริงๆแล้วก็เป็น
ครับ
buy signal ระหว่างวันด้วย
ครับ
นะครับก็ติดตามดู
ฉะนั้นช่วงบ่ายนี้ต้องรอดูไหมครับเพราะว่าตอนนี้ปิดช่วงเช้า190บาท50สตางค์
ถ้าดูก็คือว่าตอนเช้าเองเนี่ยตัว KBank เองปรับตัวลงไปก็ไม่ได้ต่ำกว่าแนวรับ
ครับ
นะครับก็มีลักษณะของการ rebound กลับจากแนวรับขึ้นมาเพราะงั้นเองเนี่ยในช่วง area บริเวณ187ถึง191 บาทแถวๆนี้ยังน่าสนใจอยู่
ครับ
นะครับยังน่าสนใจอยู่
ครับก็ยังถือว่าเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับในกลุ่มแบงค์ที่น่าสนใจที่จะสามารถลงทุนได้ที่เป็นหุ้นเด่นในช่วงนี้ที่เรามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
ครับ ครับ
มีสายไหมครับสำหรับทีมงานครับ คุณดิวนะครับคุณดิวอยู่ในสายแล้วเชิญครับคุณดิวสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสอบถามตัวไหนครับ
ครับ
รบกวนถาม หุ้นเจมาร์ทค่ะ
เจมาร์ทนะครับ
คือมีของอยู่แล้วนะคะที่
ครับที่เท่าไหร่ครับ
20 บาท 60 ทีนี้หลังจากประกาศปันผลมาค่ะ
20 บาท 60นะครับ
หุ้น
ครับ
ราคาลงมาค่อนข้างจะเยอะมาก อยากให้ช่วยวิเคราะห์กราฟให้หน่อยค่ะว่า
ครับ
จะเป็นในทิศทาง ลงต่อเนื่องอีกหรือว่าจะเป็น sideway หรือว่าจะมี bottom อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวถ้าฟังทางโทรทัศน์นะครับ
เจมา
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดี
ร์ทเหรอฮะ
ค่ะ
ครับ คุณดิวมีเจมาร์ทครับอยู่ที่20 บาท 60 สตางค์รับปันผลไปแล้วฮะมองว่าถ้าทางกราฟทางเทคนิคดูยังไงดีฮะดูว่า bottom จะลงไปต่ำอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือเจมาร์ทนะ
ครับ
ต้องเจมาร์ทก็คือ ก็ติดอยู่นานพอสมควรแล้วล่ะนะครับในกราฟรูปนี้จะเห็นได้ว่าต้นทุนอยู่ที่20
ครับ
บาทเนี่ยถือว่าติดอยู่สูงพอสมควรแล้วก็การปรับตัวลดลงมาของเขาเนี่ยถ้าดูในรูปเล็กเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าลักษณะของเขาขึ้นไปในรูปแบบอย่างนี้ก็จะมาเป็นรูปแบบตัว M นะครับตัว M ตัวนี้จะมี
ครับ
support หลักๆคือโอกาสระยะ short term ลงมาที่จะลงมาจนถึงช่วงของบริเวณ14บาท80สตางค์จนถึงบริเวณ14บาท70สตางค์ก็มีสูงนะ
อืม
ฮะก็ ระยะสั้นๆนะครับเราจะเห็นได้ว่ารูปแบบตัว M ตัวนี้จบไปอยู่ที่14บาท80สตางค์นะครับแต่ในช่วง2วันทำการที่ผ่านมาเองเนี่ยเขาทำจุดต่ำอยู่ที่ 14.9 เพราะงั้นถ้ายืนเหนือ 14.9 เองเนี่ยนะครับหรืออาจจะ worst case ลงมาอีกสักหน่อยหนึ่งผมคิดว่ายังไม่เป็นไรยังมีโอกาสที่จะ
ครับ
rebound กลับให้ถือครองหุ้นไว้สักนิดนึงโอกาสที่จะ ยืนแถวๆนี้แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปมีสูง
อืม
นะครับถือสักนิดนึงนะคุณดิวนะครับหรือท่านนักลงทุนที่อยากจะเล่นเก็งกำไร ในหุ้นที่โอกาสที่จะมีทางกลับตัวทางด้านเทคนิคก็เย็น ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจจากกราฟนะฮะเฉพาะกราฟนะ
ครับ
ฮะต้องเน้นสักนิดหนึ่งก็คือยืน 14.9 สามารถที่จะ speculate buy ขึ้นไปได้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอนนี้อาจจะต้องรอดูสักระยะก่อนนะฮะอันนี้เป็นทางเทคนิคทางกราฟก่อนนะครับ
ทางเทคนิคทางกราฟอย่างเดียวคือรอดูก็ได้นะครับคือถ้าถามว่าคุณดิวมีไว้แล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างก็แนะนำถือไว้ก่อนนะครับ ถือไว้เพื่อจะลุ้น rebound กลับในกรณีที่เขาจบรูปแบบขาลงตัว
ครับ
M คือจบขาลงไปแล้วนะครับ rebound กลับขึ้นไปนะครับหรือจะซื้อเพิ่มในลักษณะของการเล่นรอบก็คืออาจจะเล่นต่างหากเพราะว่าเฉลี่ยแล้วจริงๆยังไงต้นทุนก็ยังไม่หลุดอ่ะผมมองก็ยังลำบากนะครับเพราะเขาถือมาตั้งแต่20
ครับ ครับ อืม
บาทเนี่ย
อืม
คิดว่า sideway หลายรอบแล้วก็ลงมา
ครับ
มากพอสมควรเพราะฉะนั้นเองก็อาจจะเป็นเล่นรอบใหม่
ครับ
นะครับก็ rebound จะดีกว่า
จะดีกว่า ครับ
ถ้ายังยืน 14.9 15 ได้ดีก็น่าสนใจถือครองขึ้นไปนะครับก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ16บาท60สตางค์ครับ
ครับ 16 บาท 10 สตางค์สำหรับแนวต้านแรกที่จะเจอก่อนหลังจากนี้นะฮะอีกหนึ่งสายครับสายสุดท้ายคุณธีรวัฒน์เชิญครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
สอบถามได้เลยครับ
พอดีติดทุนเอราวัณอยู่ครับผม
เอราวัณนะครับราคาที่เท่าไหร่ครับ
ทีนี้กับ
ครับ
4 บาท 26 สตางค์
4 บาท 26นะครับ
ครับผมทีนี้เรื่องการเมืองที่ไม่นิ่งแล้วก็เข้า
ครับ
low season เนี่ยควรจะ cut loss เลยไหมหรือว่ามันจะมีโอกาสที่จะเด้งกลับมาครับ
ครับฟังทางโทรทัศน์นะครับ ครับเอาละครับ
4 บาท 20 สตางค์ติดค่อนข้างจะสูงนะคุณธีรวัตรก็คือพอดี
ครับ
อาจจะติดรอบก่อนหน้านั้นหรืออาจจะเพิ่งติดรอบนี้ก็ได้นะครับคราวนี้ในแง่ของที่คุณธีรวัตรพูดเมื่อสักครู่เนี่ยในแง่ของการเมืองกับ
ครับ
low season เองเนี่ยก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ประเด็นข้อแรกน่าจะสำคัญกว่าเนาะ
ครับ หลายคนรอดูปัจจัยเรื่องนี้กันเยอะนะฮะ
ก็คือเราก็อยากจะให้จบนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ย โอกาสที่เขาจะปรับตัวลงมา ปิด gap นะต้องบอกว่าเขาปรับปิด gap จริงๆนะก็คือช่วงของ3บาท64 สตางค์
ครับ
น่าจะมีโอกาสปรับลงมาปิด gap ตรงนี้ได้นะครับคือถ้าเรามองภาพอย่างนี้จะเห็นช่องว่างตรงนี้เห็นไหมฮะ ช่องว่างตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับที่เขาจะปิดได้
ครับ
นะครับก็คือในจุดตรงนี้
รอนานไหมครับคุณธวัชชัยฮะกว่าจะลงมาปิดแก็ป
นะครับ 3 บาท 64ก็คือสักระยะหนึ่งนะครับสักระยะหนึ่งก็คือการปรับตัวเขาโค้งลงมากำลังจะลงมาถึงตรงนี้
ครับ
นะครับนะฮะ 3.64 จะอยู่แถวๆนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ย อันนี้นี่คือในเบื้องต้นของการปรับตัวลงมานะครับแต่ในแง่ของ
ครับ
short term จริงๆถ้าปิดยืนกลับขึ้นไปยืน 3.8 3.84 ได้นี่ดี
ครับ
จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ดีแต่ตอนนี้ให้น้ำหนักไปอยู่ที่ 3.64 ซะมากกว่านะครับ
3.64 ทางคุณธีรวัฒน์ถามว่า cut loss เลยดีไหมฮะสำหรับตอนนี้ถ้ายังกังวลใจอยู่
ถ้ายังกังวลใจอยู่ 4.2 นี่โอ้โหเสียหายอยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามองในแง่ของภาพ medium term แล้วเชื่อว่า เมืองไทยเรามีทางออกที่ดีได้นะครับผมคิดว่าการถือครองหุ้นตัวนี้ต่อไปยังมีโอกาสอยู่นะครับถ้า
ครับ
worst case เขาจะปรับตัวลงมาหาจุดต่ำอย่างเรากังวลใจจุดต่ำจริงๆแล้วเนี่ยเรามาดูในภาพนี้นะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเราลาก trend line จากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย3
ครับ
bottom เนี่ยนะครับขึ้นไปเนี่ยก็จะไปใกล้ๆอยู่ที่บริเวณ support ที่เราบอกไว้เหมือนกันนะ 3.64 แถวๆนี้พอดีคือลากเส้นจากตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ขึ้นไปเนี่ยก็จะประมาณ 3.64 แถวๆนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับนะฮะก็ยังเป็นโอกาสที่คิดว่าถ้ามาถึง trend line ตัวนี้แล้วน่าจะมีโอกาส rebound กลับมากกว่า
ครับ ถือไว้ได้นะฮะ
นะครับถือไว้ได้ครับ
ครับเอาละครับนี่ก็เป็นภาพรวมของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนรวมไปถึงการสอบถามหุ้นต่างๆนะครับจากนักลงทุนที่วันนี้เรามาฝากกันรวมไปถึงวันนี้การวิเคราะห์ภาพรวมหุ้นต่างๆที่สามารถกำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะครับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมกลับมาติดตามอีกครั้งในช่วงเวลาประมาณ 16:30 น.หลังกับช่วงที่ตลาดหุ้นเริ่มปิดแล้วเดี๋ยวมาสรุปตลาดหุ้นพร้อมกำหนดกลยุทธ์การลงทุนวันรุ่งขึ้นถัดไปพร้อมกันในช่วงเย็นครับช่วงนี้หมดเวลาสำหรับ Stop Loss แล้วนะครับผมทั้งสองคนรวมถึงทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ